วันนี้เราก็จะมาอาบน้ำให้น้องๆกันนะคะ ทุกคนด้วยสเปรย์ทำความสะอาดนะคะ โอ้กว่าจะจับได้ก็คือยากลำบากมากทุกคนคือลูฟี่ อันนี้ลูฟี่นะคะ ลูฟี่คือไม่นิ่งเลย ไม่นิ่งจริงๆ แล้วแบบ เอ้ยจักกะเดียมอะตรงนั้นมันจักกะเดียมนะครับนุกโอ้เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย โอ้ยผมจะไปแล้วนุกผมจะไปแล้วอะครับ เอ้ยพอได้แล้วมั้ง
ไม่เอา โอ้ยเจ็บลูก
โอ้ยผมเบื่อกลิ่นผมมันเหม็นเหรอ ผมว่าผมหอมอยู่นะนุก พอแล้วลูก ให้แม่ทำแป๊บเดียวเนี่ยอาบน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เออเดี๋ยวผมจะไปแล้วอะครับนุก นุกปล่อยผมเถอะนะไปแล้วเออ ส่วนซันนี่นะคะซันนี่ก็ถือว่านิ่งนะซันนี่นิ่งมาก ผิดคาดเลยค่ะ ตอนแรกเราคิดว่าลูฟี่จะนิ่งกว่านี้ แต่จริงๆแล้วก็คือซันนี่นิ่งกว่ามากๆ ถึงน้องจะแบบ
อย่าเพิ่งไปมานี่ก่อน
ดิ้นบ้างหนีมือเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องก็ยังนิ่งนะทุกคน แล้วดู โอ๊ยน่ารักคือตัวกระปุกกระปิกมากทุกคน เฮ้ยนกเสร็จยังคะฉัน น่ารักซันนี่จะไปแล้วนะ เออตรงนั้นมันจักกะเดี่ยมนะนกเอ้ยเราอะจะพยายามที่จะล้างเท้าน้องๆมากๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่น้องไต่เราอะเรารู้สึกว่ามันคันอะและมือเราเป็นผื่นเห็นจุดแดงๆที่มือเราไหมคะทุกคน นั่นแหละคือมือเราเป็นผื่น แล้วทำไมอื้อติดเนี่ยซันนี่ทำไมอื้อติดแขนเนี่ย ใครอื้อใส่หนูฮะ น่าจะเป็นของซันนี่ไม่งั้นก็ลูฟี่แหละค่ะ เอ้ยนั่นแหละ มันก็ใช่แหละค่ะ ก็อยู่กันสองตัว
นี่ไงเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จยังคะเนี่ยนกซันนี่ขอตัวไปแล้วนะคะไปเลย
เอ ย เอาไป ไป